สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่าราคาที่ขึ้นมาบริเวณ 1,960 แบบนี้เนี่ยมันยังจะขึ้นไปต่อเนี่ยแล้วจะขึ้นได้ถึงไหนแล้วขึ้นเนี่ยมันจะถึง 2,000 ไหมหรือว่าขึ้นถึงตรงไหนที่เขาจะมีโอกาสปรับตัวลงแล้วพี่ติดขายอยู่ตอนนี้น้องก๊อฟพี่จะออกยังไงแล้วตอนนี้คนที่ไม่มีของเลยพี่ควรจะซื้อไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ เมื่อวานมีการปรับราคาทั้งหมด 7 ครั้งนะครับโดยสมาคมประกาศขายออก 30,950 ครับรับซื้อคืน 30,850 ใช้ราคาปิด 30,850 ปรับตัวลงมา100เมื่อวานนะครับและรับซื้อคืน 30,750 เช้านี้จาก 850 กระโดดปึ้งปังขึ้นมา 31,050 บาทครับ ตอน 9:30 นนะครับ และรับซื้อคืน 30,950 ตอนช่วง 10 โมงกว่าตอนนี้จะ 11 โมงแล้วนะนี่อีก 3-4 นาทีก็จะ 11 โมงแล้วนะตอนนี้ครับ ขายออก 31,100 ครับปรับเพิ่มขึ้นมานะครับเช้านี้บวกขึ้นมา250 บาทแล้วนะพี่ รับซื้อคืนนะครับ 31,000 ถ้วน ทองรูปพรรณขายออกตอนเช้านี้ 31,600 นะครับและรับซื้อคืน 30,441 บาทนะครับโกสปอตเอาเมื่อวานเลย 1,943 ต่ำประมาณ 38 นะครับตอนช่วง 11 โมง พี่ดูวันนี้ 1,963.5 ราคาที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้จากสปอตนะพี่ 63.5 เนี่ยแสดงว่าเช้าเนี้ยมันก็อยู่ประมาณนี้แหละ ยืนได้ไหมเพราะว่าจริงๆอ่ะ 1,962 เนี่ยจริงๆมันเป็นแนวต้านแล้วนะก็บอกก่อน ค่าเงินบาท เมื่อวาน 33.68 โอ้โหบาทอ่อนมากนะเนี่ย spot gold ปรับตัวขึ้นบาทก็เลยแข็งค่าตามสัดส่วนเท่านั้นเองเมื่อตอนเปิดมาเมื่อเช้าอยู่ 33.47 ครับ แล้วก็ปรับอ่อนขึ้นมาพี่เห็นไหมราคาก็บวกเพิ่มขึ้น 33.54 ครับ อันนี้ในเรื่องของค่าเงินบาทส่งผลมากนะครับสำหรับทองคำแท่งนะครับเรามาดูกัน เมื่อวานกองทุนนะครับ น่าจะมีการนะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับก็ว่าเมื่อวานน่าจะมีซื้อเท่าไหร่ก็ขายปิดเท่านั้นคือมาซัมตัวเลขเท่าเดิมอ่ะเหมือนไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย คงทองที่ระดับ 1,087.66 ตันนะครับ อันนี้เป็นราคาที่เขาใช้ปิดนะครับ Gold Spot เนี่ย ใช้ปิดตอนช่วง ตี 4เนี่ย 1,957.6 เช้านี้ก็ยืนเหนือ 1,960 มาตลอดวันนี้ก็มีแต่คนโทรมา เยอะอยู่เหมือนกันนะพี่เอาแต่ผมทำช้าเลยอ่ะ คือเข้าใจนะ โทรหาก็บางคนนี่ร้องไห้เลยนะรู้ว่าทุกข์ไงเข้าใจจริงๆครับอ่ะคราวนี้มาดูกัน ในส่วน ประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญคืนนี้ครับ มีอยู่ตอนช่วง 3 ทุ่มนะครับในส่วนของ Consumer Sentiment หรือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับ จาก University of Michigan นะ UOM ตัวเนี้ย จากมหาลัยนะครับ ตัวเลขเดิม 59.7 ครับ คาดการเท่าเดิมก็ไม่ส่งผลนะ ค่าทรงตัวไม่บวกไม่ลบต่อทองนะ แต่ตอน3ทุ่มจะมีตัวหนึ่งคือ pending home sale นะครับ หรือยอดทำสัญญาขายบ้านนะครับ ตัวเลขเดิมติดลบ 5.7% คาดการดีขึ้นอะระดับโอ้ 1%เลยนะ อย่างนี้คาดการส่งผลลบต่อทองนะครับ ก็มีแถลงจากประธานเฟดสาขานะครับ คุณวิลเลียมเอยนะครับ แล้วคุณวอลเลอร์นะครับ สองท่านนะนี่คือวันศุกร์ตัวเลขถือว่าไม่เยอะประกาศทีเดียวน่าจะโคมเดียวน่าจะจบเลยนะครับ เมื่อคืนสิตัวเลขถือว่าเยอะที่สุดของทั้งสัปดาห์นะครับ เมื่อคืนนี้เป็นการปรับตัวขึ้นโหแรงมากในรอบ 2 สัปดาห์นี้อันนี้นี่แรงนะครับ ตอนทุ่มครึ่งนะครับ ในส่วนของ Durable Good Order นะครับ แล้วก็ Durable Good Order เนี่ย ในส่วนไม่รวมอาหารและพลังงานนะ ตัวเลขเดิม 0.8% ออกมาจริงเนี่ยติดลบเลยนะ 0.6% นี้บวกทองทันทีครับ Durable Good Order นี่ก็เช่นกัน จากตัวเลขเดิม 1.6%เนี่ยออกมาจริงเนี่ยติดลบ 2.2%นี้ส่งผลบวกเลยครับ เป็นยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนประเภทเหล็กพวกอุตสาหกรรมหนักพวกนี้นะครับ ตัวเลขนี้ ในส่วนของ unemployment claim หรือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานคนตกงานนะครับ อันเนี้ยเขามาขอใช้สิทธิ์ ให้รัฐบาลเขาเลี้ยงดูนะครับพี่อันนี้ ตัวเลขเดิม 215,000 ราย มาขอใช้สิทธิ์ลดลงอ่ะ คือแสดงว่าน่าจะมีการจ้างงานที่เพิ่มนะครับ ออกมาที่ 187,000 รายแบบนี้เนี่ยจะส่งผลบวกต่อหุ้น เราจะเห็นเลยดาวโจนส์วิ่ง พึบพับพึบพับเป็น100-200 จุดนะครับ อันนี้จะส่งผลลบต่อทองนะครับ แล้วก็มีตัวเลขอีกตัวหนึ่งตอน 2 ทุ่ม 45 ในส่วนของ Flash Manufacturing PMI นะครับ ตัวเลข PMI ภาคการผลิตตัวนี้เนี่ย ตัวเลขเดิม 57.3 พี่ดูสิ ภาคการผลิตเขาออกมามากขึ้นกว่าตัวเลขคาดการณ์มากกว่าตัวเลขเดิมด้วย 58.5 นี้ส่งผลลบเลยครับ ในส่วนของ Flash Service PMI นะ เป็นตัวเลข PMI ของภาคบริการเนี่ย ตัวเลขเดิม 56.5 ครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาที่ 56 ออกมาจริง 58.9 โอ้โห ลบทอง หมดเลยนะครับผม ดีกับหุ้น หุ้นก็ขึ้น ทองก็ขึ้นด้วยน้องก๊อฟมาดูนะ เมื่อคืนเนี่ยตอนช่วงเที่ยงคืนครึ่งนะครับ คุณ โจไบเดนนะครับ หรือ President ประธานาธิบดีนะครับของสหรัฐเนี่ยเขามีการ ร่างขออนุมัติงบด้านความมั่นคงแห่งชาตินะครับ มูลค่า 8.133 แสนล้านเหรียญนะครับ ต่อสภาคองเกรสวันจันทร์หน้าที่จะถึงนี้นะครับ ในวันจันทร์ที่ 28 มีนา ก็ผมสรุปข่าวให้พี่ฟังดีกว่า นะครับ ข่าวหลักๆเลยอ่ะก็จะเป็นในเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียนะครับ โดยเขาจะเริ่มมีการขึ้นบัญชีแบ็คลิสต์ของผู้มีอิทธิพลในรัสเซียพวกมหาเศรษฐีพวกสสอะไรของเขาเนี่ยของทางรัสเซียนะครับ ก็ มหาเศรษฐีก็ร่วม 400 คนแล้วนะครับ พวกสสอีกประมาณ 300 รายนี่ถือว่าเป็นการเริ่มเล่นแรงกับเขาไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการกดดันอะ สิ่งที่เห็นเมื่อคืนนี้คือการประชุมผู้นำสหภาพนะครับ หรือทาง EU เนี่ย ก็จะมีเรื่องมาตรการการคว่ำบาตรที่เพิ่มด้วยนะครับ เพราะว่าจากที่ก๊อปเช็คเนี่ยสหภาพยุโรปเนี่ยเขามีการวางแผนว่าเขาจะคว่ำบาตรการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย แต่สิ่งที่มันเริ่มเกิดขึ้นเลยเสียงเริ่มแตกเยอรมันเนี่ยเริ่มแสดงความไม่เห็นด้วยครับ ในจะตัดสินใจในการคว่ำบาตรนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียนะ เมื่อคืนอันนี้เป็นตัวพลิกนะครับ บอกไว้ก่อนเลย แล้วก็มีเรื่องอะไรอีกอะในเรื่องของ องค์การสนธิสัญญานะครับ ป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับ ก็เขามีการแถลงการกันว่าวันนี้ น่าจะเห็นในแทบจะทุกช่องข่าวนะครับ ว่านาโต้จะเพิ่มกำลังทหารอีก 4 กลุ่ม ในแถบยุโรปตะวันออกนะครับ ทั้งบัลแกเรีย ฮังการี โรมาเนียนะครับ แล้วก็สโลวาเกียด้วย ข่าวหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งถือว่าส่งผลนะ บอกเลย นะครับ จะมีในส่วนของตลาดน้ำมันนะครับ ลดนะ ก็ไม่เห็นว่าน้ำมันจะเพิ่มนะ แต่ว่าถือว่าจาก 120 กว่าในตลาดเบรนท์นะครับ เหลือประมาณ 119 ที่เขาเช็คเมื่อช่วงสายๆนี้นะครับ ในตลาดของ ทาง WTI อ่ะ นะครับ ก็จะลดลงนะครับ อยู่ที่ 112 อันนี้ก็ แต่น้ำมันไม่สนเนี่ยน้ำมันเขาเริ่มมีการพักของราคา แต่ว่าทองก็ยังปรับตัวขึ้น แต่ถ้าน้ำมันปรับตัวลงยังไงขอให้ระวังเอาไว้นิดนึง เรื่องสำหรับข่าวน่าจะจบแล้วนะ ของ World Texas เนี่ย WTI ตัวนี้นะครับ ตัวแปรที่มีให้เห็นเลยในตอนนี้คือเขามีการปรับตัวขึ้นในส่วนของ Treasury Yield ตัวนี้นะครับ ขึ้นมาระดับ 200 หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐระยะสั้นอายุ 10 ปีเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาปรับขึ้นมาใกล้โซน 200 เขาเริ่มมีการปรับตัวลง แต่ว่าลงได้ค่อนข้างจำกัดพี่เห็นไหมครับ เนี่ย ลงในกรอบอะพูดได้ง่ายตัว Treasury Yield ตัวเนี้ย มีอะไรอีก ถ้าหากว่าปรับตัวขึ้นจะมีแนวต้านในโซนวัด Fibonacci แบบ Retest ก็ประมาณ 200% นะครับ ในวิธีการวัดหาชุดขึ้น ส่วนมากมักจะไม่ค่อยเกิน หรือถ้าเกินมักจะไม่เกิน 223.6% นะครับ ก็ถ้าอะไรที่เกิน 200 ส่วนมากมันก็มักจะมีการพักของราคาใช้ได้หมด บิตคอยน์ คริปโต น้ำมันวิธีการมันอยู่ที่วิธีการนะครับ แล้วเขาพักถึงไหนน้องก็เขาจะวิ่งลงมาที่ 161.8% นะครับ อันนี้ก็เขียนผิดนะเนี่ย 166 1 เนี่ย 161.8 ครับ ถ้าปรับตัวลงอย่างนี้จะส่งผลบวกนะครับพี่ต่อทอง อันนี้เป็นในส่วนของ บอนด์นะครับ yield bond ตัวนี้เป็นพันธบัตรระยะสั้นอายุ 10 ปีนะครับ เราจะเห็นเลยว่าเขาเริ่มมีการปรับตัวขึ้นเห็นไหมมีแรงซื้อพูดง่ายๆเพราะว่าบอนด์เนี่ยถือเป็น safe haven ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เหมือนกันกับทองเลย ไม่มีทองพระคลังไหน บนโลกใบนี้ไม่มีเงินดอลลาร์นะก็บอกก่อน เขา test จากแนวรับ 95.5234 เนี่ยแถวเนี้ยเขาพยายามเด้งเพียงนะ แต่เขาจะมีต้านอยู่บนเนี้ย 96.2384 ซึ่งถือว่าเคลื่อนที่อยู่ในกรอบค่อนข้างจำกัด เพราะถ้าเกิดเขาขึ้นไม่ได้แบบนี้นะ แล้วมีการพักตัวลงนะ โอ้ อันนี้น่ากลัวนะ จะส่งผลลบต่อทองเลยนะครับ ก็ถือว่าเคลื่อนที่ในกรอบเป็น sideway อยู่ในกรอบแบบนี้นะครับ อันนี้มาดูในส่วนของ Dollar Index ใน Time Frame 4 ชั่วโมง วัด Fibonacci แบบ Retest เราเห็นว่าเขาขึ้นมา test ระดับแนวต้าน เห็นไหม98.91 ชน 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 ชนทิ้ง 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 แต่รอบนี้จะชน พอเขาขึ้นมาด้านบน 98.91 เริ่มมายื้อแถว 98.75 เมื่อคืนเนี่ย เราจะเห็นว่าเขามีการปรับตัวลง อันนี้ไม่ใช่เมื่อคืนนะ เพราะอันนี้ก็เพิ่งทำ น่าจะเป็นภายในช่วง 4 ชั่วโมงนี้นะครับ เขา test ระดับ 95.55 เราจะเห็นว่าทองถึงไม่ค่อยลงเท่าไหร่ แต่ว่าตรงนี้เป็นเส้นค่าเฉลี่ยพอดี ตรงกับแนวรับฟิโบนัชชียังไงให้ระวังการหลุดไว้ด้วย ถ้าหลุดจะมีแนวรับถือว่าแข็งเลย 98.35 ครับ จะส่งผลบวกต่อ spot ทองนะ น้องก๊อฟแล้วเกิดเขาเคลื่อนที่ในกรอบที่ทำไว้ให้เนี่ย แล้วเกิดไม่หลุดแล้วเขาเด้งกลับ มันจะลบทันทีเลยพี่ อยู่ที่จะเด้งจากจุดนี้เลยไหม หรือจะเด้งจากตรงนี้เท่านั้นเอง แต่ตอนนี้indicator เขาปรับตัวลงไง ก็ถือว่ายังมีโอกาสส่งผลบวกต่อทองอยู่ครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของค่าเงินบาทบ้านเรา เนี่ย วัดนะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือเรียกว่า Fibonacci เราทำการวัดหาเป้าขึ้นว่า ไอ้ที่กำลังขึ้นอยู่ในตอนนี้เนี่ย ขึ้นตรงไหน แล้วน่าจะมีโอกาสปรับตัวลง เราจะหากันแบบนี้ วัดอันนี้เป็นเป้าขึ้นนะครับ เขาขึ้นมาไม่ถึง 33.77 พี่เห็นไหมขึ้นเป็นไส้ขึ้นเป็นไส้เทียนแบบเนี้ย ก็ให้ระวังบาทแข็งก็เริ่มพักแล้วนะ เริ่มหลุด 33.57 ตอนนี้เท่าไหร่ 33.52 นะครับ ก็พูดอยู่ตอนนี้น่าจะกำลัง 11 โมงแล้วมั้งตอนนี้ พักลงมาเนี่ย 33.42 นะครับ แล้วเด้งกลับจะเรียนว่าค่าเงินบาทมีผลต่อทองคำแท่งมากนะครับ ถ้าเกิดเขาปรับตัวลงจะมีแนวรับ 33.02 ก็ว่าตรงนี้น่าจะแข็งสุดๆนะครับ แล้วถ้าเกิดเขา test 33.42 เนี่ยมาแล้วเนี่ยน้องก๊อฟตอนนี้มันอยู่ 33.52 โอกาสเนี่ยกลับขึ้นมาได้ไหม ได้ บอกเลยว่าได้ครับ ถ้าหากว่าตอนนี้เขาปรับตัวลงนะถือว่าบาทแข็งค่าแต่ว่าราคามันลงไม่มากนะ บอกเลย อันนี้เป็นทองคำแท่งนะครับ ทองคำแท่งตอนนี้อยู่ 31,000 โห100 กว่าเลยอะสุดยอดเลย ถ้ายืนได้ ก็เรียนเอาแนวรับก่อนดีกว่า เพราะส่วนใหญ่เมื่อเช้าที่ถามก็คือพี่จะซื้อตรงไหนได้ ผมพูดจริงนะพี่ อันนี้พูดตรงๆนะ มันเลยจุดซื้อ มันเลยจุดซื้อจริงๆ มันมีแต่ว่าคนที่มีของต้องมาทยอยออกอะเพราะถ้าพี่เกิดซื้อเนี่ยก็ยกตัวอย่างนะ 31,130 กว่าลดลงมา100เหวอแล้ว อุ้ยตกลงมันจะขึ้นไปพี่ได้ไหม ส่วนตัวก็มองว่าขึ้นได้อยู่นะ แต่ว่าราคาที่สูงกว่า 30,980 ส่วนตัวเลยนะพี่ จริงๆอะผมให้ตรงนี้เป็นต้านตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าในเมื่อเขายืนขึ้นมาแล้วเนี่ย 31,000 ตัวนี้มันต้องกลายเป็นแนวรับไปแล้วครับ ถ้ายืนได้นะครับ ก็น่าจะยังขึ้นต่อ แต่ตรงนี้ผมถือว่า มันไปรับไปแล้วอะ ถ้าหลุดจะมีแนวรับถัดไปที่ 30,610 ครับ เท่านั้นเอง ให้ความสำคัญกับแนวต้านสำหรับทองคำแท่ง 965 นะครับ คือ 31,270 ดูวันนี้ก็รู้พี่ ว่าสปอตเนี่ยยืนเหนือ 60 ขึ้นมาได้ไหม ถ้ายังยืนได้อยู่ เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันตรงนั้นดีกว่า เดี๋ยวก็ทำให้ดูอันนี้ก่อน ถ้ายืนได้จะมีแนวต้านถัดไป 31,570 2 ต้านเนี่ยผมว่า แข็งมากอ่ะ ผมว่ายากที่จะถึงด้วย โดยเฉพาะ 31,570 ในเมื่อยืนแถวนี้แล้วเนี่ยก็ต้องดูว่าเขาจะถึงไหมเท่านั้นเอง นะครับ 31,270 กลับมากลุ่มร้านทองเนาะ นะครับ คนที่เทรดทองคำแท่ง 94 ตัวเปอร์เซ็นต์ 49 นะครับ ทองเป็นกิโลเนี่ย ให้ความสำคัญกับแนวรับ 32,095 บาท จากต้านที่แข็งใช่ไหม ตอนนี้ยืนไม่ได้แล้ว คนที่มีสถานะซื้ออยู่ พี่พอใจไหมกำไรในตอนนี้นะครับ จะปิดทำกำไรก็ได้นะ ถ้ามันกำไรแล้วอะจะไปรอถึงนี่ก็ได้ หรือถ้าพอใจกำไรแล้วน้องก๊อฟพี่กลัวว่ามันจะไม่ถึงเอาที่ชอบเลยพี่นะครับ ผมไม่ใช่สายเชียร์อยู่แล้ว แนวรับถัดมานะครับ 31,711 บาทครับ เพราะถ้าหากว่าชอบซื้อทุกการขึ้นลงผมบอกพี่ได้เลยในตลาดที่มันมีความผันผวนสูงขนาดนี้นะ โดนสักไม้ก็ร้องแล้วพี่ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เอาที่ซื้อในจุดที่มันเป็นโซนแนวรับเด้งขึ้นมากำไรพี่ขายจริงๆอ่ะ ถ้าทำตามแค่นี้นะครับ ยังไงพอร์ตพี่ก็กำไรครับ แต่ส่วนใหญ่อ่ะแนวรับไม่กล้าซื้อกลัวแต่จะลง พอราคาปรับตัวขึ้นมาไล่หูดับตับไหม้กลัวแต่จะไม่มีของ อันเนี้ยอย่าโกรธที่น้องพูดแบบนี้เลย เพราะผมคุยกับคนเยอะ แล้วส่วนใหญ่ที่ติดอ่ะเพราะติดจากแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ได้เล่นนะครับพี่ผมบอกก่อนนะครับ เนี่ยเกิดยืนไม่ได้เนี่ย 31,100 กว่าเนี่ย ไม่ต้องเยอะหรอกหล่นมา100เดียวเนี่ย ครวญเลย พี่จะออกได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูเดี๋ยววันนี้ถามเพียบนะครับ ยืน 32,395 จะเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญแรกเลยครับ ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่นี่ถือต้านสำคัญ เพราะมันเบรกเนี่ยตรงเนี้ย จริงๆ ตรงเนี้ยมันเป็นต้านที่เกิดขึ้นมา มีกำไรมันก็ต้องควรออกได้แล้วนะครับ ต้านถัดไป 32,706 ครับ อันเนี้ยให้เวอร์เลยสำหรับ 49 หรือทองเป็นกิโลนะครับผม มาดู spot ดีกว่านะว่ายืนได้ไหมมาดูกัน อันเนี้ยก็ให้เป็น time frame week week เลย ยาวๆนะครับ วัดจากบริเวณ 1,676 ที่เคยทำจุดต่ำสุดมา 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งไม่หลุดวิ่ง หูดับตับไหม้ขึ้นเป็นซิกแซกขึ้นมาขนาดนี้ วัด high ที่ 2,070 ที่เคยปรับถึงวัดชุดนี้เรียกว่าการวัดหาเป้าลงดูซิว่าไอ้ time frame ใหญ่ๆเนี่ย มันลงหรือยัง แล้วติดอะไรทำไมมันถึงเด้งแบบนี้ มันติดรับสำคัญระดับ 61.8%ครับพี่ บริเวณ 1,920 มีหลุดด้วยนะ ราคาที่ต่ำกว่า 1,920 พี่ดูนะ เป็นไส้เทียนหมดเลย แล้วสะบัดเด้งกลับ ตอนนี้ 1,960 นะครับ มีแนวรับอยู่ 1,955 คือเขาเบรกขึ้นมาพูดง่ายๆมันเลยกลายเป็นแนวรับเนี่ย 1,955 เนี่ย ฉะนั้นถ้าโซน 1,960 61 อะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดยืนไม่ได้ ผมว่า 1,955 เนี่ยโอกาสถึงก็มีนะ บอกก่อน แนวต้านถ้าเกิดขึ้นไปแล้วน้องก๊อฟส่วนตัวนะพี่ อันนี้พูดแบบผมก็ไม่รู้นะ ผมว่า 1,986 อ่ะ โอกาสจะเจอก็น่าจะยังมีอยู่ พูดเลย ก็เนี่ย indicator มันไม่ลงอ่ะ อันนี้เป็น time frame ราย week นะ หรือรายสัปดาห์เนี่ย รายสัปดาห์เอาไว้ดูแนวโน้ม เอามานั่งเทรดตามแนวเนี้ย อันนั้นไม่ต้องหุ้นแล้ว อันนี้มันผันผวนสูงกว่า เยอะมากนะครับ ไปนิ่ง ๆ นอนใจไม่ได้นะ บอกก่อน อ่ะ คราวนี้มาดู week อยากรู้แล้วว่าเทรนหลักเป็นยังไง เขา test รับสำคัญ 61.8%มันถึงได้เด้งแบบนี้ คือถ้าหลุดอันเนี้ยก็นู่น1,870ไปเลยนู่นเลยนะครับ คราวนี้ก็มาดูในส่วนของ time frame day นะครับ time frame day เราก็วัด retest หาเป้าลงเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าจุดต่ำเนี่ยมันถูกยกขึ้น เมื่อกี้มัน1,600กว่าใช่ไหม อันนี้มัน1,752วัดนะครับ หาว่าตอนนี้เนี่ยหล่นลงไปตรงไหนที่น่าจะรับอยู่ อันนี้คือการวัดหาเป้าลงนะครับ เขา test ระดับครึ่งทาง พี่เห็นไหมเนี่ยชนมาหลายครั้งมากเห็นไหมครับ ชนหลายครั้งมาก นี่คือแนวรับระดับฟิโบนัชชี50%ครับ ที่บริเวณ 1,911 เนี่ยที่เขาเด้งขึ้นล่าสุดเนี่ยจากตรงนี้เนี่ยแล้วเด้งขึ้นมา 3 แท่งนะครับเป็น Three White Soldier เนี่ยหรือ 3 ทหารเสือเลยตัวนี้นะครับเขาเบรก 1,948 ขึ้นมาแล้วเนี่ย 1,960 เนี่ยมันยังขึ้นต่อได้ไหม อันนี้ผมให้ไว้นะจ๊ะพี่ พี่เห็นปลายไส้เทียนนี้ไหมครับ ตรงนี้คือบริเวณประมาณ 1,974 ส่วนตัวก็ให้น้ำหนัก 1,974 ขึ้นมาเนี่ย ถือว่า โอ้โห มันยากแล้วนะ กีตาร์ดีดเอง อ่ะ เอามาดูต่อนะครับ 1,974 ตรงนี้นะครับ และถึง 1,995 ก็ว่าแถวเนี้ย มันเป็นโซนน่ากลัว มันเป็นโซนที่ไม่ควรไล่ซื้อ ก็ดูเดี๋ยวขึ้นเอาจากเพดานแล้วเนี่ย ปรับตัวขึ้น Stochastic ปรับตัวขึ้น RSI ปรับตัวขึ้น ส่วนตัวยังมองว่ายังขึ้นได้อยู่ ยังขึ้นได้อยู่ครับ แต่ถ้าจะเทรดพี่คงต้องวัด time frame ที่มันสั้นกว่านี้ ไม่ขึ้นได้ไง เขาพักตัวลงมาไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ยอะไรเลย พอวัดฟิโบนัชชีหล่นลงมา test ระดับครึ่งทาง ถ้าวัดครึ่งทางโอกาสเด้งกลับมันย่อมมีอยู่แล้วครับผม ไปต่อนะครับ อันนี้เป็น time frame 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเป็นการวัดฟิโบนัชชีแบบ retest ไม่อยากรู้ลงแล้วอยากรู้ว่าตอนนี้ที่มันกำลังเด้งขึ้นอยู่ เขาจะขึ้นไปได้เท่าไหร่ เราจะวัดแบบนี้ 100 ข้างบนช่วงโซน 2069 หรือ 2070 แล้วแต่ที่นะครับ วัดลงหาชุดพักนะครับ บริเวณ 1,895 คนที่มี sell อยู่ โอ้โห เมื่อเช้าฟังนะ ผมพูดจริงนะพี่ ถ้าดูอยู่นะ ผมสงสารพี่จับใจเลยพี่ จริงๆ อดทนหน่อยแล้วกันนะครับ ชุดนี้เป็นการพักตัวลง พี่ดู ถ้าพี่ดูก็อยู่นะครับ พักตัวลงแล้วเด้งขึ้น พี่เห็นไหมฮะ พอเขาหลุดปลายไส้เนี่ย นี่นะปลายเนี่ย มันหลุดแนวโน้มพี่ ถ้าใครเทรดวัดความยาวชุดนี้วัดหาเป้าลงได้เลย ชุดข้างล่างโซนนี้จะเป็นโซน false break สำหรับการหาชุดวัดนี้นะ อันนี้ก็วัดเป็น retest หาเป้าขึ้น แต่ถ้าใครต้องการวัดชุดนี้ทำไมถึงเด้งเนี่ย พี่ต้องวัดเป็น Fibonacci แบบ projection หรือ expansion ในเครื่องมือพี่ พี่จะเจอเลยที่เขาเด้งขึ้นชุดนี้ เป็นซิกแซกถูกไหมครับ ฉะนั้นชุดนี้ลงเป็นซิกแซก ฉะนั้นขึ้นเขาก็จะเป็นซิกแซกให้พี่เช่นกัน พอเอามาประกอบกันปุ๊บ มันก็จะเป็น pattern ที่เขาเรียกว่า invert head and shoulder pattern ครับ คราวนี้เขาหล่นลงมาใช่ไหม มาดูการขึ้นนะ พี่ดูนะว่าตอนที่ลงเขาชนแต่ไม่เคยหลุดเส้นค่าเฉลี่ยไอ้สีเหลืองนี่เลยพี่เห็นใช่ไหมไม่หลุดเลยพอหลุดเขาเล่นใหญ่เลยเห็นไหมคราวนี้เขาปรับตัวขึ้นขึ้นครั้งแรกเนี่ยเขาไม่ผ่านถูกไหมครับ ไม่ผ่านพักลง พักลงเราวัด retest ชนแนวรับพอดีเลย 1,917 หลุดลงไป test ระดับเส้น 200 วันประมาณ 1,910 11 ประมาณเนี้ยพี่เห็นไหมไม่หลุดอะเส้น 200 วัน ใน time frame 4 ชั่วโมงนะ แล้วเริ่มสะสมพลังเป็นกลุ่มโดจิพี่เห็นไหม เราวิ่งขึ้นเลยวิ่งทีเดียวชนเส้นค่าเฉลี่ยเส้นนี้ สะสมพลังวิ่งพอเริ่มยืนได้เนี่ยเขาเริ่มไม่หลุดแล้วพี่เห็นไหม ฉะนั้นแนวรับสำหรับ time frame 4 ชั่วโมงหรือ time frame สั้นเนี่ยคือ 1,936 ถือว่าแข็งนะของชุดนี้ แนวต้าน คือโซนนี้แหละพี่เนี่ย 1,962 เนี่ย61 62 63เนี่ยขึ้นมาโซนเนี้ย วันนี้ก็ดูไว้เลยว่าหลุดไหมเพราะการขึ้นชุดนี้เนี่ยเพราะถ้าเกิดหลุดแล้วมีการพักตัว เวลาที่เขาขึ้นมาโซนเนี่ย30เหรียญระดับนี้นะพี่เวลาพักนะ ถ้าไม่หลุดต่ำกว่า 1,950 หรือ 1,947 ก็ได้พูดแบบ ถนอมเนื้อถนอมตัวหน่อยนะพี่ 1,950 1,947 ถ้าไม่หลุดโซนนี้นะเดี๋ยวไถขึ้นอีกอะ เห็นว่าสูงแบบนี้ไม่ได้หมายความว่า มันจะลงไม่ได้ นะครับหรือว่าเอ้ยไม่ใช่ก็พูดผิดเห็นสูงขนาดนี้อย่าคิดว่าขึ้นไม่ได้ มันขึ้นได้มันอาจจะมีการพักตัวแบบนี้พักตัวเพื่อหาพื้นที่ขึ้นเป็นไปได้แต่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะพักลึกพักไม่ลึกอันนี้น้องไม่รู้รู้แต่ว่าถ้าเกิดเขาอันเนี้ยผ่านไม่ได้แนวรับแข็งๆคือ 1,936 เท่านั้นเองถ้าหลุดก็ลงต่อเลยเพราะถือว่าชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยมันแค่เท่าไหร่เอง 38.2% จริงๆแนวต้าน 1,962 เราดูกันมาหลายคลิปแล้ว ผมให้ความสำคัญกับต้านนี้มาตลอดเลยนะ ตอนนี้ต้องดูว่าคำถามเมื่อเช้าพี่เขาถามว่าก๊อฟอันเนี้ย มันจะผ่านขึ้นไปไหมหรือแถวนี้มันน่าจะลงแล้วอะผมให้ความสำคัญตั้งแต่แนวต้านนี้แหละครับพี่ 1,962 ถ้าคนที่คุยกับก๊อฟนะ 2-3 ท่านเมื่อเช้าเนี่ยได้ดูก๊อฟอยู่นะพี่ ผมให้ความสำคัญตั้งแต่ต้านนี้แหละครับ แต่ถ้าเขายืนได้ จุดที่มันมีนัยสำคัญคือ 1,974 เหรียญและ 1,982 เหรียญ ผมว่าส่วนตัวนะก็ว่าไม่น่าเกินแล้วล่ะ จริงๆให้แค่นี้แหละหมดแล้ว นะครับ จะเรียนมาจากไหนไม่รู้แต่สิ่งที่พี่ได้คุยกับก๊อฟคือเอาสิ่งที่พี่มีความรู้อยู่แล้วเนี่ยเอามาใช้ ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันต้องใช้อะไร เท่านั้นเอง จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าลงไม่ลึกไม่ลงนะบอกก่อน จบแล้วครับพี่สำหรับคลิปนี้โอ้พูดซะนานเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองนะครับขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้การติดตามผ่านทาง YouTube ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย ใครดูผ่านทาง Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเท่านั้นเองอ้ออีกเรื่องนึง สำหรับพี่ที่ถามก็เข้ามา ห้อง VIP จริงๆอ่ะก็ไม่อยากพูดเรื่องพวกนี้เลยพี่พูดตรงๆนะเพราะคนเยอะก็ มัน control ยากเท่านั้นเองพี่ร้อยพ่อพันแม่ ก็ไม่เปิดห้อง VIP มา8 เดือน 9 เดือนแล้วมั้ง เดี๋ยวผมเปิดให้สำหรับพี่ที่ถามก็เข้ามาเมื่อเช้านะครับ เปิดรับสมัครครับ ห้องนี้เปิดเพิ่ม ห้องนี้มีดีเรื่องไหนคือหลายคนอ่ะถามก๊อฟว่า ทำไมไม่เปิดคลาสสอนไปเลย ผมไม่ว่างไงพี่ เสาร์อาทิตย์เนี่ย Family Day วันธรรมดาเนี่ยผมเทรดดึกดื่นอยู่แล้วพี่ๆทุกคนทราบอยู่แล้ว ผมไม่มีเวลาว่างจริงมีหลายที่เปิดสอนน่าจะสอนได้ดีกว่าผมด้วยนะครับ ของผมอ่ะมันเน้นว่า ไอในห้องที่เราอยู่ด้วยกันอ่ะพูดเลยดีกว่า สถานการณ์ตอนนี้ ทำเวิร์กช็อปเลย มันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น แล้วใช้เครื่องมืออะไรในการวัดว่าตอนนี้มันกำลังจะลงจริงหรือเปล่า หรือตอนนี้มันกำลังจะขึ้น ใช้เครื่องมือตัวไหน ถือซะว่าเป็นการเรียนแบบ real เลย เดี๋ยวนี้ตอนนี้ต้องใช้อะไร นี่คือสิ่งที่พี่ๆได้กันจากในห้องมากกว่า ตอนนี้ติดอยู่ใช้กลยุทธ์แบบไหนในการแก้ นี่คือสิ่งที่พี่จะได้มากกว่าครับ จบโฆษณาขายของเรียบร้อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ติดต่อผ่านแอดมินเดอร์